ส่วนตำบลกระเบื้องนะครับ นางสาวชวิสาจงรำ และนายกิตติพันธ์ใหม่เกิด ครับผม ผู้ถือพานพุ่มนะครับ นางสาวนฤดีแสนสุข และนายนวมินทร์ลิ้มเจริญ
ผู้ถือผ้าพระบรมฉายาลักษณ์ นางสาวกุลธิดาดวนใหญ่ และนายธีรวัฒน์จันรุ่ง
ครับต่อไป ครับสำหรับคำขวัญตำบลกระเบื้องนะครับ ผู้ถือป้ายนะครับ นางสาวสโรชาเสมาเพชร นางสาวปวินานนามวง นางสาวสวิตาไร่สงวน นางสาวปิยวดีเจริญสิริ นางสาวจิราพรชาญศรี นางสาวณัฐนันท์สุวรรณโนนะครับ โดยมีคำขวัญตำบลกระเบื้องก็คือกระเบื้อง เมืองเกษตรอินทรีย์มากมีปลาร้าหอมพรั่งพร้อมทรายมูลเป็นศูนย์กลางตลาดปลาเลิศล้ำค่าผ้าไหมงามระบือนามหลวงพ่อกั้งนะครับ ผู้บริหารนะครับนายวิจัยเยี่ยมรำนะครับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลกระเบื้องนะครับ
และปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลกระเบื้อง นางจารุณีทิพย์ประเสริฐ เป็นปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลค่ะ
ครับกำนันตำบลกระเบื้อง
จำนวนหมู่บ้านครัวเรือนนะคะจำนวนสิบ
นี่แหละกรรมการ ครับ การแต่งกายนางรำและดนตรีประกอบนะครับแต่งกายด้วยผ้าไทยแบบอีสาน ประกอบดนตรีและกลองยาวนะครับผม อ่า อ่ามาแล้วนะครับเดินกลับมาคืนนะครับ ตอนแรกตกใจ
แต่ไม่น่าจะเดินถึงหน้าโรงพยาบาลนะคะ เพราะมาแล้ว
นึกว่าจะได้อะไร สำหรับดนตรีกลองยาวของ องค์การบริหารส่วนตำบลกระเบื้องนะครับ ก็จะเริ่มจากช้านะครับ ไปเร็วนะครับ แล้วก็ปิดท้าย นะครับ สังเกตท่าทางนางรำของเราและ บุรุษชายผู้รำของเราก็ยิ้มแย้มแจ่มใสกันทุกคนนะครับคาดว่า สู้กับความร้อนมานานก็ ต่อก็ยังยิ้มสู้นะครับ
ประนุษกราบลา ได้บาทพระมงคลไทยพระบุญญาปกเกล้าเราไว้ สำราญนามได้ด้วยบารมี พระกนิษฐา เอกองค์พระผู้สุขี งดงามนักหนา ไปตามให้ฟ้าประจ
สำหรับท่ารำจะเป็นท่ายกพนมแล้วก็ วีรศิลป์ของปินนะครับ เชื่อผมพ่อผมชื่อนาฏศิลป์ อันนี้คณะกอไส้นะครับ
ขมา งานพระชา ทุนไทย พรไทยทูลถวายพระเทพ ในการนี้มังคันสี ดี หญิงชายถวยก่อนเทียนลายเอไทยเฮาเอ๋ยเอไทยเฮาเอ๋ย พวงมาลา บุญแป้งมาโยโน เทียนทองอีเครื่องหอม ด้วย ถวยไทยคาตั้งสักอาหง กราบน้อมใจประชาด้วยราชเอไทยเฮาเอ๋ยเอไทยเฮาเอ๋ยเชิญเท
สำหรับในส่วนของผู้แสดงนะครับจำนวนก็ประมาณสี่สิบคน ตามเกณฑ์ที่ได้ตั้งไว้นะครับ
ขอเชิญมานาคลาเพียงทอง มาเวียนห้อมหัวเจ้าธรณีแก้ว ดวงเกิดแล้วองค์พระสาพัญญูไทย ให้มาสู่อยู่ในการเท่านี้มาส่งพระพรพระเทพ
สำหรับในช่วงนี้นะครับ สามสิบสามองศาเซลเซียสนะครับ สบายสุดของอุณหภูมินะครับ ก็ต้องยอมรับในความรวดเร็วนะครับ ทั้งขบวนและก็ทั้งขบวนทุกขบวนนะครับในช่วงนี้ นะครับ มีการลากขบวน ลากมาแบบง่ายๆนะครับ หรือว่า อันนี้อะไรครับเนี่ย ปลาไหลอ๋อไม่ใช่งูที่ไหนเป็นปลาไหลด้วยครับ มีการแปลงขบวนเป็นปลาไหลด้วยนะครับ จะเป็นสิ่งดีๆให้กับ ชุมชน
จบแล้วใช่ไหมครับเนี่ย ยังยังนะครับยังไม่จบ
ไม่ได้เชิญชวนให้ปรบมือเพราะว่ากรรมการก็ไม่รู้ว่าจบหรือยัง โฆษก มีความหลากหลายจนพิธีกรก็งงนะครับ
ตำบลกระเบื้องเป็นศูนย์รวมของชาวสุรินทร์นะคะ ซึ่งที่สำคัญคือปลาไหลของอำเภอ นอกจากปลาไหลก็มีปลากดปลา
ขอเสียงปรบมือกับ
ด้วย
ถือเป็นวัฒนธรรมให้เกิดความร่วมแรงร่วมใจศรัทธาและความสามัคคี ของชาวตำบลกระเบื้องนะครับ และเป็นการแสดงออกในพิธีกรรมบุญโคงลานตามวิถี ยี่สิบสอง ของชาวอีสานนะครับ ที่จะมีขึ้นหลังฤดูเก็บเกี่ยวนะครับ ก็จะมี นาคนะครับ เป็นพาหนะขับขี่
เทพีนะคะ นางสาวสรัญญาการจันหง่อมแต่งกายด้วยชุดผ้าไหมไทยอีสานค่ะ
ครับ ตามติดมาด้วยรถวิถีชีวิตนะครับ ซึ่ง เป็นประดับตกแต่งด้วยควายเทียมเกวียนและก็หุ่นปลาไหล นะครับ อุปกรณ์ทางการเกษตรและพืชผักสวนครัว